เริ่มออกสตาร์ทกันแล้วนะครับผมตั้งแต่ยังไม่เข้าบ้านเลยเหล่า Voice Trainer ของโครงการ True Academy Fantasia Season 6 นะฮะนำทีมโดยคุณครูใหม่ไฟแรงนะฮะ คุณกบเสาวนิชนะครับผมก็จับน้องๆนักล่าฝันทั้ง 12 ชีวิตมาเช็คคีย์อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอก ไล่ตั้งแต่โทนเสียงต่ำโด เล มีฟาฟังฮะ
เรียกว่าเพลงครั้งแรกนะคะ แต่ทุกคนนี่ก็โชว์พลังเสียง สร้างความประทับใจให้กับบรรดา voice trainer เนี่ยจนต้องเอ่ยปากชมกันไม่ขาดปากเลย
คือ น้องๆสอนง่ายอะค่ะ แล้วก็คิดว่าน้องๆมีเบสิกที่ค่อนข้างดีมาก นะคะ3 เดือนคงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะเริ่มค่อนข้างมั่นใจหลังจากวันนี้ที่ได้ดู
<laughs> ปีนี้แทบจะไม่มีใครที่สร้างความหนักใจเลย จากการที่เราลองให้เขาร้องไล่คีย์ไล่นู่นไล่นี่ดูนะคะ ก็รู้สึกว่า น่าจะเข้าท่าเลยอะค่ะ คือไม่ได้มีใครแบบว่า อุ้ยได้ยินแล้วแบบอุ้ยคนนี้เราต้องไปเจาะเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยไม่มีใครที่แบบอาการหนัก เพราะว่าน้องแต่ละคนเนี่ยมีเรนจ์ของเสียงค่อนข้างกว้างกันเกือบทุกคน เพราะฉะนั้นพอเวลาคนที่เสียงกว้าง มันก็จะเลือกเพลงง่าย เลือกเพลงอะไรมาให้ร้องก็ได้ จะไม่ค่อยมีข้อจำกัดว่าวิคนนี้ลงต่ำมากไม่ได้ คนนั้นขึ้นสูงมากไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ
แต่ละคนนี่เขาจะมีเอกลักษณ์ แล้วก็มีความมีสดความสดใส มีชีวิตชีวา มีสไตล์ มีความสบายๆค่ะ และที่สำคัญคือไม่เพี้ยนกันอะ น่านะคะแล้วก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะมีพรสวรรค์ในการร้องค่อนข้างดี เล่นเสียงกว้างเสียงสูงได้ดีอะไรอย่างเงี้ยแข็งแรงค่ะก็คิดว่าน่าจะสอนไม่ยากละค่ะค่ะ
หนักใจอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะรู้สึกสบายๆพอมาเจอว่าเขารู้สึกเนี่ยก็เด็กๆทุกคนที่เลือกเข้ามาส่วนมากทุกคนเลยจะมีความเป็นมิตรค่อนข้างสูง แล้วก็ค่อนข้างจะเปิดใจรับเทรนเนอร์รับทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ก็เข้ามาก็รู้สึก ก็ดีค่ะไม่รู้สึกเกรงไม่รู้สึกอะไร สบายๆ
นะครับถึงแม้ว่าน้องๆทุกคนจะมีเนื้อเสียงที่ดีนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาต้องแก้ไขในเรื่องของรูปปากนะครับการใช้ลิ้นที่ผิดวิธีหรือว่าการตะเบงเสียงเกินควรนะครับตรงนี้นี่เรา voice trainer มีวิธีแนะนำยังไงครับ
อาจจะมีบางอย่างในอย่างเช่นในเรื่องของรูปปาก ค่ะบางคนอาจจะแบบว่า มีอาการทำรูปปากแปลกๆเวลาออกคำอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าสมมติว่าคำบางคำมันควรจะ เหยียดปากอย่างนี้ก็ไม่ทำมันก็จะไปทำอะไรอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะไปปรับในเรื่องเล็กๆน้อยๆมากกว่า
อ๋อมีอันนั้นมีบ้างค่ะหลายๆคนที่ยังตะเบงอยู่หลายๆคนที่เวลาขึ้นเสียงสูงจะใช้คอเยอะใช้ตรงนี้เยอะใช่ไหมคะก็ต้องปรับอันนั้นก็เป็นเทคนิคครูกบก็มาช่วยตรงนี้เสริมให้ทำให้ครูที่อยู่อีก3คน4คนนี่สบายนะคะบางคนร้องนี่ยังมีการวางลิ้นที่ไม่ดีบางคนร้องไปแล้วยังไม่รู้จักหนักเบาจะใส่ตรงไหนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยรวมและภาพรวมทั้งหมดเนี่ย 70% ค่อนข้างโอเคแล้วเติมอีกไม่เยอะค่ะ
ซึ่งก็นั่นนะคะก็เป็นข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆค่ะที่สามารถแก้ไขได้ แต่โดยภาพรวมแล้วนะคะ นักล่าฝันทั้ง 12 คนเนี่ยถือว่าโอเค ไม่สร้างปัญหาหรือว่าทำให้เหล่า voice trainer เนี่ยหนักใจหรือว่ายุ่งยากใจสักเท่าไหร่นะคะโหเรียกว่าผ่านฉลุยแน่นอน